มากินข้าวยัง
ยังเลย
ไปกินข้าวกันไหมหิวมากเลย
ตอนนี้เหรอ
เอ้ยไปไหม
เดี๋ยวรอประเดี๋ยวก็แล้วกันนะ
รอประเดี๋ยว
รอประเดี๋ยวนึง
มา ชั่วโมงกว่าแล้วไปยังหิว
ยังทนไหวไหม
ยังทนไหวไหม ไหว
อีกแป๊บนึง
มาไปยังหิวไม่ไหวแล้ว
ทนได้ดีมากเลยอีก15 นาทีเท่านั้น
15 นาที
15 นาทีเอง ทุ่ม 45แล้วไป2 ทุ่มซุปเปอร์ลดราคา
ทำโอทีถึงเช้าขอนอนสักงีบแล้วกันวะ
โค้ดเร็วๆตื่นเร็วๆโอ้วันนี้ห้างลดราคาเลยนะซื้อ1แถม1เลย
อะไร มันลดวันอื่นไม่ได้หรอ
เดือนหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะโค้ดมารอตั้งนานแล้วนะเนี่ยเร็วๆโค้ด
ผมทำโอทีเสร็จ
เร็วลุก ลุกเร็ววันนี้วันนี้วันเดียวเร็ว
ใครทิ้งบินอะไรไว้ตรงเนี้ยโอ้ขยะอันนั้นเลยเนี่ย
โค้ดทำอะไร
ทิ้งขยะจะแม่
นี่มันเงินทั้งนั้นเลยนะที่โค้ดทิ้งอ่ะ
มันเงินอะไรนี่มันบิน
โอ้ยโค้ดไม่ได้มองเลยว่าเนี่ยเห็นไหมปลายบินเนี่ยเห็นไหมครั้งต่อไปโค้ดซื้อได้ต้อง20 บาทแล้วก็อันนี้เนี่ย5 บาทนะเนี่ยอันเนี้ยโค้ดทิ้งสมบัติของม้าอยู่นะเนี่ย
อ๋อ สมบัติของม้าเลยเหรอเอาจะเอาไปไหนอะ
ใช่ จะไปเก็บไว้ห้องหม่าม้าสิเนี่ยเงินทั้งนั้นเลยทิ้งได้ยังไงเนี่ย
มาเล่นอะไร iPad ทั้งวันเลยเนี่ย
นี่ไงโค้ดเนี่ยร้านโปรดหม่าม้ากิน1,000นะโค้ดลดต้อง5
เออ
บาทนะเนี่ย
โอ้โห
แล้วนี่นะโค้ดกินชานม29ฟรีแก้วหนึ่งเนี่ย
ได้ฟรีแก้วนึงเลยเหรอ
ใช่โค้ดเนี่ยดูสิโอ้โหมาหาต้องนานเลยเนี่ยโปรโมชั่นอันเนี้ยดูสิ450
ตายแล้วกำไรแย่เลย ดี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 
บาทขาดไป50 บาทโค้ดมีอะไรอยากได้ไหมเนี่ยม้าขาดไป50 บาทยาสีฟันหมดหรือยัง
ยาสีฟันมีอยู่นะมะ
สบู่ล่ะ
มี
กระดาษเช็ดหน้าของโค้ดล่ะหมดหรือยัง
ก็วันก่อนไปซื้อมาทั้งหมดเลยอะ
ขาด50 บาทเลยนะเนี่ยแล้วมันจะลดได้ต้อง20 บาทอ่ะ
อ๋อต้องให้เขาซื้ออะไรสักอย่างใช่ไหม
ต้องซื้อให้ได้เลยนะโค้ดขาด50 บาท
ได้เขามีของที่เขาอยากได้ขอรถคันหนึ่ง
บ้าเหรอโค้ด
อ่ะ ชงกาแฟมาให้แล้วจ้ะแม่จ๋า ส่วนซองเราก็ ไม่ทิ้งไม่ทิ้งเพราะอะไรเก็บไว้ทำอะไร
ไม่ทิ้ง ใช่ เพราะว่าเนสกาแฟตอนนี้เนี่ยนะโค้ดเอาซองเนี่ยนะไปลุ้นทองได้เลย
ซองเป็นลุ้นทองได้เลยจ้าโอ้โหมาไปรู้ได้ว่าเขาลุ้นทองอันเนี้ย
ใช่ ก็ม้าไปอ่านใน Facebook ไงม้าเก็บไว้เพียบเลยนะ
จริงเหรอนะเอามาให้ดูหน่อยดิ
เดี๋ยวเอาให้ดูนะโค้ด
มาโอ้โหนี่มันเพียบจริง
นี่ไง
นี่มาดูกติกาเขาจาก Facebook เหรอ
ใช่โค้ดไปอ่านเลยนี่ไง
ไหนดู Facebook หน่อย Facebook เขาบอกว่าเนสกาแฟแจกโชคทองฉลองตรุษจีนนี่
นี่
ลุ้นสร้อยคอทองคำพร้อมจี้อักษรมงคลทุกสัปดาห์
โอ้โหอันนี้ชอบอันนี้ชอบเลย
โอ้โห รางวัลใหญ่แก้วเนสกาแฟมงคลทองคำมูลค่ากว่าล้านบาทคือแก้วแบบนี้จะเป็นทองเหรอ
ใช่
แค่สะสมเนสกาแฟ Blend and Brew หรือเนสกาแฟอเมริกาโน่ครบ5ซองนะเขียนชื่อที่อยู่แล้วส่งไปที่นี่เลยยิ่งดื่มยิ่งเฮงหมดเขต31มีนาคมนี้นะจ๊ะ
ไม่ใช่มีแค่นี้นะเดี๋ยวมาให้ดู
อะไรอ่ะโอ้โหนี่มาทำไมมาซื้อมาเยอะขนาดนี้
ต้องซื้อช่วงนี้เลยโค้ดเพราะตอนนี้นะซื้อเนสกาแฟ Blend and Brew หรือเนสกาแฟอเมริกาโน่ครบ189 บาทรับฟรีแก้วอักษรจีนมงคลมีทั้งหมด8ลายเลยอ่ะ
โอ้มี 8ลายเหรอเนี่ยนี่มากี่ลายแล้วเนี่ย
มี8 ลายเลย นี่เอามา3แล้วเนี่ยโค้ด
อ๋อ 3ลายเหรอนี่คำว่าอะไรบ้างีเนี่ย
เน่ยมาสะสมอยู่ 6 โชคดี
โชคดี
อันนี้ก็แปลว่าร่ำรวย
ร่ำรวย
ร่ำรวย แล้วก็อันนี้ก็แปลว่าสิริมงคล
อ๋อนี่มีสาม
หมดแล้วหมดเลยนะโค้ชเนี่ย
หมดทั้งหมดเลยด้วย
อ๋อมีเฉพาะช่วงตรุษจีนนะเนี่ย
ขาดอีก5 ลายเนาะ
ใช่กำลังสะสมอยู่เลย
ครับผมตอนนี้ทำไงต่อ
ก็ให้โค้ชช่วยเขียนหน่อยไง
เขียนอะไร
เขียนเนี่ยไปส่งเนี่ยส่งก็ได้ทอง
โอ้ ได้
มาเร็วเร็วมาช่วยกันเขียนเร็ว
เอา เขียน
แล้วส่งไปเลยเนี่ยเร็วช่วยกันช่วย
โอ้ตายแล้วถ้าคนเขียนแล้วโคได้
ก็แบ่งให้ม้าไง
อ้าวแล้วถ้ามาเขียนมาได้
ถ้าม้าก็ได้ไงไม่ถูกเหรอมันถูกต้องอยู่แล้วโค้ชคิดดีๆโอ้เบอร์แล้วเนี่ย
ถูก
มามามากัน
สุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน